พี่วินคะวันนี้ถ้าเราจะตัดสินใจซื้อรถป้ายแดงสักหนึ่งคันนะคะเราเลือกเป็นไฮบริดหรือเป็นรถไฟฟ้าดีคะ
ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะเลือกรถไฮบริดหรือรถไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมาศึกษาเรื่องข้อดีข้อเสียของรถเราต้องมารู้ก่อนว่ารถไฮบริดเนี่ยลักษณะการทำงานยังไงกับรถไฟฟ้าเนี่ย ลักษณะการทำงานยังไงก่อนอื่นเนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังว่า รถไฮบริดก็คือรถสันดาปบวกไฟฟ้าคู่กันเรียกว่าพันผสม
ค่ะ พันผสมอืม
ใช้ได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้าคือไฟฟ้าเนี่ยใช้ช่วงเวลาออกตัวเพราะเขาศึกษามาว่า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็คือการออกตัว ฉะนั้นน่ะ
อืม
เวลาคุณสตาร์ทเครื่องแล้วก็เคลื่อนตัวออกไปเนี่ย ระบบไฟฟ้าจะทำงาน พอได้ความเร็วในระดับหนึ่งอ่ะเครื่องยนต์ก็จะมาทำงานแทนไฟฟ้า เพื่อจะรักษาความเร็วนั้นไว้ อย่างน้อยเนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ
save น้ำมันนะครับ แต่ถ้าเป็นรถ EV เนี่ย ก็ ไฟฟ้าล้วนเลย
ไฟฟ้าล้วนเลย
ถูกต้องครับ
ตั้งแต่สตาร์ทเนาะก็จะไม่ได้มีการใช้น้ำมันอยู่แล้วแหละ
ตั้งแต่สตาร์ท ไม่มีเครื่องยนต์มาเข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับ
ถ้าเป็นในส่วนของข้อดีอะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นเรื่องๆเนาะเป็นข้อดีถ้าเป็นในส่วนของไฮบริดพี่วินช่วยแบบสรุปแบบให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามันดียังไงบ้าง
ไฮบริดเนี่ยไฮบริดก็คุ้นเคยกันดีคนไทยก็ไฮบริดเนี่ยเริ่มเข้ามาในเมืองไทยประมาณ10 ปี
ค่ะ
รุ่นแรกของเมืองไทยก็จะเป็น Toyota Camry
แคมรี่อ่า
เป็นรถรุ่นแรกที่เข้ามาที่เป็นลูกผสม
ค่ะ
คนไทยเองก็ตอนแรกก็ยังแบบ
ตกใจ
ตกใจ <laughs> มันใช้ยังไงแต่ปัญหาคนไทยที่แบบรถไฮบริดเนี่ย เขาที่เขากังวลก็คือเรื่องแบตเตอรี่แบตเตอรี่เนี่ยทางตัวแทนจำหน่ายส่วนใหญ่ก็จะรับประกันอยู่ที่10
ค่ะ
ปีพอหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
แบตเตอรี่ก็จะเสื่อม แล้วมันมีการเสีย แล้วก็แบตเตอรี่ชุดนั้นเนี่ยเวลาเปลี่ยนเนี่ยราคาอยู่ประมาณ80,000ถึง100,000ขึ้นไป
ก็เลยเป็น
คนไทยตกใจมากปรากฏเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นรถสันดาปอ่ะ ขนาดเปลี่ยนเครื่องนะ
ค่ะ
ก็40,000-50,000อันนี้แบตเตอรี่ก้อนเดียวอ่ะเป็นแสน
ค่ะ
คนไทยก็เลยแบบกังวลก็เลยแบบรู้สึก
ซื้อดีไม่ซื้อดี
อ่า
จะเสียเงินก้อนทีหลังไหมอย่างนี้
มันก็ยังไม่โตเท่าที่ควร ใช่ไหมครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยจะสังเกตว่าได้ความเงียบแล้วที่มันไม่โต
ค่ะ
ไฮบริดเนี่ยไม่โตมากเพราะว่า หนึ่ง ถ้าเป็นรถน้ำมันอย่างเดียวสมมติว่าล้านหนึ่งถ้าไฮบริดก็ประมาณ1.2
จ้ะ
ล้าน 1.3 ล้านก็เหมือนมัน
อ่ะเพิ่มขึ้นมา
ก็คนก็คิดว่าเฮ้ยเอาไอ้เงินไอ้อีก2-3 แสนเนี่ยไปเติมน้ำมันดีกว่าไหม
ค่ะ
ถูกไหมมันก็เลยมีคนคิดแบบนี้ได้นะครับ อันนี้คือปัญหารถไฮบริด ที่คิดว่ามันอาจจะไม่โตในตลาดเมืองไทยเท่าที่ควร ครับ
แล้วตอนนี้นี่คือแบบช่วงนั้นที่มันเข้ามาใหม่เนาะอาจจะยังไม่ได้มีการทดลองว่าแบบว่าขับเป็นตัวไฮบริดแล้วมันประหยัดลงมาแบบ
อืม
5 ปี10 ปีแล้วมันจะมาทดแทน2-3 แสนนั้นได้เนาะมันก็เลยมีผล
ใช่อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าไฮบริดเนี่ย ราคาค่าใช้จ่ายต่อกิโลเนี่ยถูกกว่าสันดาปถ้าในปัจจุบันเนี่ย รถสันดาปเนี่ย ราคาต่อกิโลแล้วแต่เครื่องนะก็ประมาณ3บาท4บาท3บาทกว่า
ค่ะ
คือต้องมีอยู่แล้วราคาน้ำมันทุกวันเนี้ยยังไงก็ต้องแตะ3บาทขนาดเครื่อง1,500 2บาทไปปลายถึง3บาทแล้วแต่น้ำหนักการขับด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยก็อยู่ประมาณ2บาท2บาทกว่า
อ่าก็ถูกกว่ากันนะเกือบ
ถูกกันเป็น
50%เกือบเท่าตัวเลย
ถูกต้องถูกต้องก็ประมาณสัก30-40% 30%อันนี้ มีได้30%
อ่ะซึ่งอันเนี้ยมันยังไม่มีการทดลองเนาะมันเข้ามาใหม่ก็เลยทำให้หลายๆคนตัดสินใจได้ลำบาก
ใช่
เพราะมันคือ
ด้วยราคาที่มันต้องเพิ่มด้วยไงเขาก็มองว่าถ้าเอาราคาเพิ่มไปเติมน้ำมันดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็เกิดความลังเลแหละสำหรับผู้บริโภคกันนะคะ
ใช่ก็เลยไม่
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเป็นข้อดีของรถไฟฟ้าล่ะคะพี่วิน
คราวนี้ต้องบอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยไม่มีเครื่องยนต์มาเกี่ยวข้องแล้ว ก็จะเป็นไฟฟ้าล้วนขับเคลื่อนโดยไฟฟ้าข้อดีก็คือ ไม่ต้องเติมน้ำมัน
อืม
คือไม่ต้องใช้ชาร์จไฟที่บ้านได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามาเปรียบเทียบราคาน้ำมันต่อกิโล
ค่ะ
เป็นว่าแบบ คือรถไฟฟ้านี่แบบ ฉีกรถสันดาปกระจุยเลยครับเพราะว่ารถสันดาปอย่างที่บอก3บาท4บาท
ค่ะ
รถไฟฟ้าไม่ถึงบาท50ตังค์70ตังค์แล้วแต่
คือประหยัดในเรื่องของเชื้อเพลิงไปได้แบบดีมากๆเลย
ถูกถูกต้องถูกต้องแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียเพราะปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ย เราก็อย่างที่เรารู้ว่าหนึ่งเรื่องประกันก็ดี เรื่องระยะทางที่วิ่งก็ดีก็ต้องเตรียมตัว เรื่องสถานีชาร์จ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ยังเป็นปัจจัยที่เราจะต้องตัดสินใจว่ามันเหมาะกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปศึกษาดูครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเมืองไทยเพิ่งจะเข้ามา2ปีแต่ต้องบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศในอาเซียน ที่รถไฟฟ้าโตเร็วที่สุด
แบบตลาดนี้โตไวมากเข้ามาในเมืองไทยนี้ถูกจุด
ถูกต้อง
ตรงกับทำเลมากๆเลยใช่ไหมคะพี่วิน
ถูกต้องเพราะปัญหาเร่งก็คือค่าน้ำมันที่บ้านเราแพง
แพงมากค่ะแพงมาก
ถูกต้อง ทำให้รถไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยโตเร็วมากประกอบด้วยอีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นว่ารถไฟฟ้าเนี่ยของค่ายจีนเนี่ยทำออกมาแบบถูกใจคนไทย option เนี่ยเยอะมาก
ให้เต็ม
ให้เต็มฉะนั้นถ้าเราไปดูว่า option ของ รถไฟฟ้าเนี่ย ที่ให้มาเนี่ย
ค่ะ
เพื่อไปเทียบกับรถยุโรปนะ
ค่ะ
รถไฟฟ้าเนี่ยราคา800,000เนี่ย option มาเพียบเลย
เหมือนได้รถสปอร์ตมาหนึ่งคันเลยไหมคะ
ถูกต้องถ้ารถยุโรปเนี่ยต้องประมาณ2-3 ล้านถึงจะได้ option
ค่ะ
เท่ากับรถไฟฟ้า ฉะนั้นมันก็เป็นแรงผลักดันให้คนตัดสินใจว่าเอ้ยรถไฟฟ้าบางคนชอบสายชอบแบบหรูชอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นทางหนึ่งในการตัดสินใจ
แบบ สู้ด้วย option ต่างๆที่คุณได้มาในราคาที่ถูกกว่า
ถูกต้องครับ
อ่าแล้วทีนี้นะคะนอกจากในข้อดีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละรุ่นนะคะข้อจำกัดของเขาอ่ะมันมีแบบมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างอย่างเช่นตัวไฮบริดค่ะข้อจำกัดของรถไฮบริดเนี่ยมันต้องมาดูว่าอันไหนที่จะมีผลกับการใช้งานมาก
อืม คือจริงๆรถไฮบริดเนี่ยมันก็เหมือนรถสันดาปทั่วไปแทบจะไม่เปลี่ยนแปลง กับรถที่ประสบการณ์ที่คนไทยได้ใช้มาเหมือนรถเครื่องยนต์ทั่วไป
ค่ะ
ซึ่งรถไฮบริดเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ซ่อมหลัง maintenance เนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับไฮบริดนี่ไม่น่ามีปัญหาในเมืองไทย
ก็คือการรองรับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริการหลังการขายการหาอะไหล่จัดซ่อมจัดซื้อเนื่องจากเข้ามาเป็น10
ถูกต้อง ถูกต้อง
ปีแล้วเนาะก็จะมี
ใช่ข้อเสียก็คืออาจจะมือสองเนี่ยราคาตกหน่อยเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีอายุการใช้งาน10 ปีเพราะว่าถ้าเกิดรถมือสองเนี่ยบางคนผ่านการใช้งาน7-8
ค่ะ
ปีอย่างเงี้ยขายเขาก็คำนึงว่าเฮ้ยซื้อไปว่าแบตเตอรี่เสียจ่ายทิ้ง7-8 หมื่นก็ใช่ไหม
ก็คือซื้อไปอาจจะได้ราคามาถูกเนาะใช้ไปได้2
ใช่
ปีอาจต้องเปลี่ยนแบตแล้ว
ใช่รถมือสองนี่ถ้าเปรียบเทียบรถสันดาปต่อเปอร์เซ็นต์ราคาจะตกมากกว่ารถสันดาปครับ
ค่ะแล้วถ้ารถไฟฟ้าล่ะคะเขามีข้อจำกัดยังไงที่เรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าคุณจะซื้อรถไฟฟ้าคุณต้องคำนึงถึงข้อนี้
แล้วจริงๆแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยผมว่าปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ถ้าในความคิดผมนะ
ค่ะ
น่าจะเหมาะกับคนเมืองเพราะว่า
อืม
ลักษณะการใช้งานเนี่ย ระยะทางไม่ว่าจะเดินทางอย่างเงี้ยถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราสังเกตว่ารถไฟฟ้าเนี่ยโดยเฉลี่ยค่าเฉลี่ยในการวิ่งเนี่ยมันอยู่ประมาณ400โล
ค่ะ
400โล300โล400โลที่มันเป็นตัวที่ซื้อกันนิยมใช้กันเนี่ยฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวิ่งไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่ว่าเรื่องสถานีชาร์จระยะทางที่เกินจากนั้นน่ะมันต้องแวะพักชาร์จมันต้องทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องวางแผน
ค่ะต้องวางแผนการเดินทางดีๆเนาะเพราะว่าขับไปปุ๊บระยะทางเนี่ยต้องวางแผนดีๆเพราะว่าสมมติขับได้ 300-400ก็จริงแต่มันวิ่งได้ไม่เต็มถูกไหมคะ
มันก็ อ่าใช่ใช่ นี่ ใช่ใช่ ใช่ อันเนี้ยผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจในการซื้อนะตอนเนี้ย อันดับแรกเลยผมมองถึงที่เส้นทาง <laughs> ถ้าวิ่งได้น้อย มันไปไม่ถึงอะ <laughs> บ้านผมอยู่ไกล
<laughs> ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นข้อจำกัดเนาะที่เราต้องวางแผนดีๆ
<laughs> ครับ
หรือแม้กระทั่งในส่วนของการไปใช้ที่ต่างจังหวัดอย่างที่พี่วินพูดจริงๆ
ครับ
ก็คือข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือจะเป็นในเรื่องของการชาร์จเพราะต่างจังหวัดบางพื้นที่อะค่ะเขาก็จะไม่มีในส่วนของแท่งชาร์จที่ไปถึงนะเราอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการติดตั้งแท่งชาร์จที่บ้าน
อืม ใช่
ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาก็ต้องวางแผนในเรื่องของการตัดสินใจดีๆเนาะตรงนี้
ครับ อืม ถูกต้องถูกต้อง
จากที่เราคุยกันมานะคะเพื่อนๆ ขอสรุปคร่าวๆเป็นแบบนี้ละกันสำหรับรถไฮบริดเนาะก็จะได้เปรียบนะคะในฟังก์ชันที่ว่าใช้น้ำมันก็ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของไฟฟ้าก็ได้
ใช่
ก็จะประหยัดเนาะพี่วินจะประหยัดในเรื่องของค่าน้ำมันลงต่อกิโลเนี่ยประมาณ1
ถูกต้อง
บาท
ถูกต้องครับ
ขึ้นเนาะ
แล้วก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องสถานีชาร์จเหมือนใช้น้ำมันปกติทั่วไป
ก็ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะสามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ แล้วก็มั่นใจในเรื่องของบริการหลังการขาย ที่เราสามารถมั่นใจเพราะว่ามันก็เข้ามาเป็น 10 ปีแล้วนะคะ การรองรับการบริการต่างๆ ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ แต่ว่าตัวนี้นะคะถ้าเป็นในส่วนของรถไฟฟ้านะคะ ข้อดีของเขาก็คือประหยัดได้แบบ กว่ารถน้ำมันเยอะมากๆเลยหลายเท่าตัวนะคะ แต่ข้อจำกัดของเขานะคะ ก็จะมีในเรื่องของการชาร์จนะคะ และการซ่อมแบตเตอรี่แต่ละครั้งเนี่ยก็คือราคาจะสูง และอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เราไม่ได้พูดไปนะคะ ในเรื่องราวทั้งหมดก็คือค่าเบี้ยประกันนี่ ซึ่งแพงมากนะคะถ้าว่าคุณซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยคุณต้องเตรียมตัวนะคะ
ถูกต้อง
ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีค่าเบี้ยสูงถึงแบบ 30,000 ขึ้นไปแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ค่ายนะคะ จะต้องรองรับนะคะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้วางแผนกันดีๆค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถอยู่นะคะสามารถนำข้อมูลของพี่วินแล้วก็ปอมแปมนะคะ
ครับ
ที่มาแชร์ในวันนี้ไปประกอบการตัดสินใจได้ เพื่อคุณจะได้ตัดสินใจนะคะ เลือกซื้อรถที่เหมาะกับคุณมากที่สุดนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆจาก Carmarket สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook TikTok และ YouTube ค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ๆด้วยนะครับ